แกงยอดมะพร้าวหวานๆจ้า วันนี้เราจะแกงใส่ ฟักทองอ่อน เราจะแกงใส่สอง สองลูกเล็กๆนะคะ ประมาณกำปั้นหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอามาหั่น อันนี้คือยอดมะพร้าวค่ะ แม่ค้าเขาจะแบ่งครึ่งมาขายแบบนี้ เราก็จะเอามาผ่าครึ่ง แล้วก็เฉือนตรงที่ ที่แข็งๆออกนิดนึงอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราจะใช้ มีด อ่า สอยมะละกออะค่ะ ฝานเป็นแผ่นๆ ใครจะใช้แบบมีดเล็กๆหั่นเป็นชิ้นบางๆได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรารีบเราก็เลยใช้แบบเนี้ย คือ อ่า สอยๆเอาแบบนี้เลย ให้เขาเป็นชิ้นบางๆยาวๆ แต่ถ้าคนที่เขาหั่นเป็นชิ้นหนาๆก็ยังได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราวันนี้เราจะใส่พริกแห้งนะคะ เพราะว่าพริกสดของเราไม่มีพริกแดง มีแต่พริกเขียว ก็เลยใส่เป็นพริกแห้ง เราก็ได้ตั้งน้ำขึ้นนะคะ ตั้งหม้อขึ้น แล้วก็เทน้ำใบยะนางลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็คือข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วอะค่ะ แต่ของเราเนี่ยเอาเราเอาไปปั่นแล้วเราไปแช่น้ำก็จะเร็วขึ้นมาหน่อย แล้วก็เติมพริก แห้งที่เราตำเมื่อกี้ลงไปค่ะ อันนี้เราก็ได้เปิดไฟแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ใส่เข้าไป เราจะรอจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ยอดมะพร้าวลงไปเลย ยอดมะพร้าวเนี่ยไม่ต้องต้มเหมือนหน่อไม้นะคะ แกงไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ฟักทองอ่อนลงไปเลยค่ะ เพราะว่าพวกนี้สุกไล่ๆกัน ก็เลยใส่เข้าไปเลย เวลาที่เราใส่ลงไปเนี่ย พอน้ำเดือดเนี่ยเราต้องมีการคนนะคะ ไม่งั้นนะข้าวเบือเขาจะแบบลงไปจับก้อนแข็งๆใต้หม้อค่ะ เราต้องคนให้เขาแบบ แตกๆเขาจะได้ลอยขึ้นมาแล้วไม่ติดก้นหม้อ ที่ใส่ลงไปเมื่อกี้นี่เป็นผงนัวนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นอันนี้เป็นปลาร้านะคะ เราก็จะตักปลาร้านี่ก็คือเราใส่เป็นตัวค่ะ เราไม่ได้ใส่เป็นน้ำ เราก็เลยจะต้อง ตักน้ำใส่เพื่อที่จะให้ตัวปลาร้าเขาละลาย ปลาร้าประมาณนี้เราใส่หมดเลยนะคะ พอเขาละลายแล้วก็เอามาใส่อีก ตักน้ำใส่ละลายก็เอามาใส่อีกก็จะเหลือแต่ก้างค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้จนกระทั่ง ยอดมะพร้าวสุก ยอดมะพร้าวเวลาที่เขาสุกเขาจะเป็นนิ่มๆอ่อนๆเลยค่ะ อันนี้เราก็จะโรยลูกโดดลงไป นะคะ เราได้ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอดีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็รออีกสักพักหนึ่ง เราก็จะใส่ ยอดผักหวานลงไปค่ะ ยอดผักหวานเนี่ย เราใช้กำใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบ พอใส่ลงไปเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกดเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าผักตัวนี้สุกเร็วมาก แล้วก็จะตามไปด้วย ใบแมงลักค่ะ นี่ค่ะ ใบแมงลักของเราปลูกเองมันจะมีดอกค่ะ เราก็เลยใส่ลงไป แบบนี้หอมมากค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็แปลว่าอันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็หอมหอมมากเลยค่ะ ไอ้แกงยอดมะพร้าวเนี่ยก็จะคล้ายกับแกงเปอะหน่อไม้ มาดูหน้าตาของเขา น่าทานไหมคะ?